สวัสดีครับผมหมอภัทรภูมิครับหมอภัทรเล่าเรื่องครับ ปัญหาเรื่องหนึ่งที่เจอได้บ่อยๆนะครับแล้วก็คุณผู้หญิงที่มาก็มักจะวิตกกังวลในเรื่องนี้มากๆก็คือ มีช็อกโกแลตซีสต์นะครับที่จริงต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นโรคที่เจอประจำนะครับในผู้หญิงที่มีเรื่องของการปวดประจำเดือนแล้วก็มีเรื่องของภาวะมีบุตรยากด้วยเนี่ย 30-40% เลยนะครับมีเรื่องของช็อกโกแลตซีสต์อยู่ ทีนี้ก็คำถามก็คือแล้วช็อกโกแลตซีสต์คืออะไรนะครับคือคนไข้ที่มาเขาก็รู้ว่าเขาเป็นช็อกโกแลตซีสต์แต่ว่าคนไข้ที่ยังไม่มีช็อกโกแลตซีสต์หรือไม่รู้ว่าตัวเองเป็นช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยก็จะสงสัยว่ามันคืออะไร บอกก็จะบอกว่ามันเป็นชื่อเล่นๆของโรคอันหนึ่งซึ่งถ้าบอกชื่อโรคนี้ไปก็ยากอีกครับชื่อโรคนี้ก็บอกว่าเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ ยากใช่ไหมครับเอาเป็นว่าอย่างนี้นะครับเวลาผู้หญิงพอจากเด็กผู้หญิงเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยรังไข่เริ่มทำงานมีการสร้างฮอร์โมนฮอร์โมนเนี่ยก็จะทำให้คุณผู้หญิงเนี่ยมีรอบเดือนและสังเกตไหมครับว่าหลายๆคนเนี่ยเวลาที่มีรอบเดือนเนี่ยจะปวดท้องเวลาที่มีรอบเดือนค่อนข้างจะมากแต่บางท่านก็รู้สึกว่าปวดแล้วมันก็เท่าๆเดิมบางเดือนก็ปวดมากหน่อยบางเดือนก็ปวดน้อยหน่อยแต่จะมีคนไข้กลุ่มหนึ่งคุณผู้หญิงกลุ่มหนึ่งครับที่อาการปวดประจำเดือนเนี่ยมันไม่ได้มากบ้างน้อยบ้างมันมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงเวลาที่เปลี่ยนไปนะครับ1ปี2ปี3ปีเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับรู้สึกว่ามันปวดมากขึ้นการที่จะต้องใช้ยาแก้ปวดอาจจะจำเป็นต้องใช้ยาแก้ปวดที่ต้องเปลี่ยนชนิดไปเรื่อยๆนะครับบางคนยากินไม่เพียงพออาจจะต้องมาหาหมอแล้วเพราะว่ามีอาการมากๆต้องมารับยาฉีดอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับอันนี้เป็นลักษณะอันหนึ่งของคนที่มีเรื่องของเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่และคนไข้จะเข้าใจว่าเป็นเรื่องของปวดท้องเมนเฉยๆทีนี้ถ้าเกิดว่าอาการเนี่ยเป็นมากขึ้นนะครับมันจะเกิดพังผืดขึ้นนะครับในอุ้งเชิงกรานของเรานะครับถ้ามันไปเป็นที่รังไข่นะครับมันก็จะเหมือนไปสร้างรอบเดือนหรือไปสร้างเมนในตัวของรังไข่ทีนี้รอบเดือนหรือเมนที่อยู่ในรังไข่เนี่ยมันก็จะมีลักษณะสีแบบดำๆนะครับข้นๆคล้ายๆช็อกโกแลตเราก็เลยไปเรียกว่าช็อกโกแลตซีสต์จริงๆมันไม่ใช่เป็นช็อกโกแลตแต่มันคือสิ่งที่ตัวสิ่งผิดปกติที่จากไอ้เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยมันสร้างขึ้นมาแล้วก็สร้างเป็นเลือดข้นๆที่อยู่ในรังไข่นั้นซึ่งก็มีผลทำให้รังไข่อันนั้นเสียหายไปนอกเหนือจากในรังไข่นะครับก็มีผลกับท่อนำไข่ ผลที่ตามมาก็คือมีเรื่องของพังผืดที่ท่อนำไข่ทำให้ท่อนำไข่นั้นอุดตันได้นะครับหรือเป็นที่ตัวมดลูกที่มีขนาดจริงๆแล้วเนี่ยขนาดสักประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ3เซน4เซนก็อาจจะมีขนาดใหญ่โตขึ้นมาเป็น5เซน6เซน7 8เซนขึ้นมาเลยนะครับยิ่งทำให้มีอาการเรื่องของการปวดประจำเดือนมากขึ้นมีเลือดออกมากขึ้นมีเลือดออกเป็นลิ่มๆนี่คือเรื่องของเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่และถ้าเราจะพูดให้เฉพาะเจาะจงลงไปที่รังไข่เราก็เลยไปเรียกว่าช็อกโกแลตซีสต์นั่นเองนะครับผลที่ตามมาแน่นอนครับปัญหาเรื่องปวดซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่คนเราก็มักจะมาหาหมอด้วยเรื่องนี้แหละถ้าซื้อยาเองแล้วก็ไม่ค่อยไหวแล้วใช่ไหมครับก็มาหาหมอก็อาจจะได้แค่ยาแก้ปวดเท่านั้นเอง จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ซ่อนอยู่นะครับว่าเราได้ยาแก้ปวดแต่โรคไม่หาย โรคยังมีการพัฒนาไปข้างหน้า พังผืดที่เป็นเพียงเล็กๆน้อยๆก็จะเพิ่มมากขึ้นตามลำดับ สิ่งที่จะตามมาไม่ใช่เรื่องของการปวดที่เพิ่มมากขึ้น แต่ความสามารถในการมีลูกลดลงไป รวมทั้งอายุเราเมื่อเพิ่มมากขึ้น ไข่ที่อยู่ในรังไข่ก็ลดน้อยลงไปด้วย ฟังถึงตอนนี้ก็หดหู่หน่อยนะครับ เพราะว่าอายุก็เยอะขึ้น ไข่เหลือน้อยลงอยู่แล้วตามอายุที่เยอะขึ้น ไข่คุณภาพไม่ค่อยดีอยู่แล้วตามอายุที่เยอะขึ้น แถมยังมีเรื่องของช็อกโกแลตซีสต์อีก มันก็คงเป็นประเด็นนะครับที่ทำให้คนไข้มาหาหมอนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันครับเรามีเทคโนโลยีที่เราช่วยได้นะครับ สมัยก่อนเนี่ยเวลาที่เป็นช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยโดยมากเลยส่วนใหญ่เลยเรามักจะเริ่มที่การผ่าตัด ฟังตรงนี้ก็ยิ่งน่ากลัวนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ดีขึ้นครับ ไม่มีใครอยากผ่าตัดหรอกครับนะไม่ว่าจะเป็นคนไข้เอง ไม่ว่าจะเป็นหมอเองก็ตาม เพราะว่าคนไข้เองผมว่าทุกคนก็ไม่มีใครอยากผ่าตัดอยู่แล้ว ในแง่ของหมอเองเนี่ยเราก็ไม่อยากจะผ่าตัดบ่อย สิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าเวลาที่เราไปผ่าตัดเนี่ยต่อให้เราพยายามผ่าตัดอย่างดีอย่างไรก็ตามเนี่ยการผ่าตัดนั้นอาจจะมีผลกระทบกระเทือนกันกับเนื้อเยื่อของรังไข่ที่ยังดีอยู่ก็ได้ เพราะโอกาสที่จะไปเลาะเอาซีสต์ที่เป็นช็อกโกแลตซีสต์ออกจากรังไข่เนี่ยอาจจะมีผลกระทบกับ เนื้อเยื่อของรังไข่ที่ยังค่อนข้างดีอยู่ได้งั้นเราต้องพยายาม save ไอ้พวกเนื้อเยื่อที่ของรังไข่ที่ดีอันนี้เอาไว้ เพราะว่ามันมีไข่ที่ดีอยู่ในนั้นนะครับ ปัจจุบันการใช้ยาเพิ่มมากขึ้นครับ เรามีการใช้ยาเพื่อที่จะทำให้ 1. หยุดอาการปวด 2. หยุดไม่ให้โรคมีการเจริญไปข้างหน้า 3. หลีกเลี่ยงการผ่าตัดได้นะครับ เพื่อที่เราจะ preserve หรือพยายามจะสงวนไข่ที่อยู่ในรังไข่นั้นไว้ เพราะถ้าเราจะสงวนไข่ที่อยู่ในรังไข่นั้นไว้ได้ นั่นคือเราเพิ่มโอกาสในการมีลูกแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้วยวิธีการที่ใกล้เคียงธรรมชาติ หรือการทำเด็กหลอดแก้วก็ตาม สุดท้ายจริงๆ ถ้าเรายัง preserve หรือพยายามเก็บรังไข่ไว้ได้นะครับ อาจจะไม่ได้เหลือไข่มากมาย เราเหลือไข่ที่ดีเพียงแค่ใบเดียว เรามีแฟนที่มีสเปิร์มดีสักตัวเดียวที่เอามาใช้ เรามีโอกาสที่จะมีตัวอ่อนที่ดี 1 ตัวอ่อนแล้ว งั้นโอกาสที่ดี1ตัวตัวอ่อนที่ดีสัก1ตัวอ่อน คุณก็มีโอกาสที่มีลูกได้แล้วครับ ประเด็นก็คือว่า เรารู้ไหมว่าอาการปวดท้องประจำเดือนตรงนั้นน่ะเป็นโรคที่จะต้องมาหาหมอ เป็นโรคที่เราจะต้องได้รับการรักษา เป็นโรคที่เราต้องคุยกับแพทย์ผู้รักษานะครับว่าการรักษาเนี่ยมีในลักษณะที่จะพยายามให้เก็บไข่ไว้อย่างไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องคุยกันกับคุณหมอที่เป็นผู้ดูแลนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้เป็นคนที่แต่งงานมีแฟน การที่ได้รับการรักษาเรื่องเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เรื่องของช็อกโกแลตซีสต์นี้ รวมไปถึงเรื่องของการแช่แข็งไข่เก็บไว้ก่อน นะครับ ก็จะดีเพราะว่าโรคพวกนี้มันพัฒนาไปข้างหน้า ต่อให้เราพยายามที่จะรู้เรื่องของโรคนี้ พยายามที่จะใช้ยายังไงก็ตามแล้ว ถ้าเรา ยังมีรังไข่อยู่เรายังมีประจำเดือนอยู่โรคยังไปข้างหน้าได้อยู่การแช่แข็งไข่เก็บเอาไว้ก็เป็นทางออกทางหนึ่งเพื่อทำให้เรามีโอกาสมีลูกได้ในอนาคตแต่ถ้ามีคู่แล้วคิดถึงเรื่องของการรักษาตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเพราะว่าโรคไปข้างหน้าได้ถ้าเราได้ตัวอ่อนไว้คุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะท้องในขณะนี้ตัวอ่อนมีไว้แช่แข็งเก็บไว้เมื่อคุณพร้อมคุณมาท้องอีกทีได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับมีช็อกโกแลตซีสต์ไม่ได้หมายความว่ามีลูกไม่ได้อายุมากไม่ได้หมายความว่า จะมีลูกไม่ได้สิ่งที่เราจะต้องมีให้ได้แน่ๆก็คือการที่จะ ระลึกถึงเรื่องนี้นะครับพึงระวังถึงเรื่องนี้แล้วก็คิดถึงเรื่องนี้ได้เร็วๆผมว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่านะครับไม่ใช่เรื่องของการที่เรามีโรคหรอกแต่ว่าถ้าเราคิดถึงเรื่องนี้ได้เร็วโอกาสเราก็ยิ่งสูงนะครับก็วันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ